สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี จริงๆเรียกว่าสอนก็ไม่ถูกนะครับ เพราะว่ามันดู กวนตีนแล้วเราคนที่แบบว่าไม่ยอมให้ใครสอน การนับ pip กับ point ในแต่ละโบรกเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่หลักการของการนับ pip กับ point เนี่ย ของ สากลเนี่ย จะเหมือนกันหมดเลย มันจะมีแค่ไม่กี่ที่เท่านั้นเนี่ยที่เขาแปลกๆนะครับ เอาผมแนะนำวิธีมาตรฐานดีกว่าว่าเขานับ point นับ pip กันยังไงนะครับ ถ้าเป็นของ Exness นะครับ Exness เนี่ยเขาจะชอบใช้ทศนิยม 3 จุดอย่างเงี้ย อันนี้เป็น US Oil หรือว่า WTI นะครับ West Texas นะ น้ำมันดิบ West Texas นะครับของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ เขาจะใช้ทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ อย่างเงี้ย ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับเจ้าอื่นนะ เจ้าอื่นส่วนมากก็จะใช้ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เนาะ แล้วก็มาดู ทองคำกันบ้าง ทองคำเนี่ย Exness ก็แปลกครับ เขาก็ใช้ทศนิยม 3 ตำแหน่งเหมือนกัน เนาะ แต่บางที่ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่อะครับเขาจะใช้ทศนิยมแค่ 2 ตำแหน่งนะครับ 3 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งนับยังไงก็คือจากจุดเนี่ย นับไปเนาะ เนี่ยมี 8 ก็ 1 1 ก็ 2นี่มันเปลี่ยนเป็น 2 อ่ะ อันเนี้ย 4 3 4 เนี่ย เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 3 นะครับ ซึ่งพอคราวนี้ Exness กับโบรกอื่นมันก็จะเลย <laughs> จะนับ pip กับนับ point หรือจุดเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ หลักสากลเลยนะครับ ตัวเลขท้ายสุดของ ค่าเนี่ย เขาจะนับเป็น point นะครับ ส่วนค่า pip เนี่ย ก็จะเป็น ตัวถัดมาจาก point นะครับ ดังนั้นถ้าเป็นของค่ายอื่นเนี่ยอย่างเช่น อันเนี้ย นี่เป็นน้ำมันเวสเท็กซัสเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นทศนิยมแค่ 2 ตำแหน่งเนาะ โทษทีมันไม่ชัด เนี่ยทศนิยม 2 ตำแหน่ง อันเนี้ยเขาก็จะนับ point เป็นตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็ตัวหลังจุดเนี่ย ซึ่งเป็นตำแหน่งถัดมาจาก point จะนับเป็น pip เนาะ งงป่ะนะ วิธีการนับ point กับ pip ของ Exness ก็เลยไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ก็เลยเขาจะนับ pip เป็นค่า point ของโบรกอื่นนั่นเองนะครับ เวลาเราเทรด หลายหลายโบรกจะงงเลยนะครับ จะงงเลยนะครับ เวลาเรากดเนี่ยอย่างเงี้ย กดอันเนี้ยกดคำสั่งปุ๊บ จะ buy take profit กด pip 13 pip มันจะเท่ากับ13 point ของที่อื่นนะครับ เข้าใจป่ะเนาะ แต่ มันยังมีที่อื่นทำให้คุณงงยิ่งกว่านั้นอีกนะ อันนี้ครับของ XTB ครับ XTB เนี่ย เขาจะนับ หลังจุดเป็น point แล้วก็หน้าจุดเป็น pip นะครับ แน่งงเลยนะครับ อันนี้ผมเคยเห็นนะ ที่อื่นไม่รู้ที่ไหนมีอย่างนี้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่นี่ก็เป็นการ นับ pip และนับ point ของ Exness มันแตกต่างจากโบรกเกอร์อื่นๆ ตรงนี้นะครับก็คือ point ของ โบรกอื่นนะคือ pip ของ Exness นะครับ
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เนาะถ้าแตกต่างจากนี้ก็น่าจะเป็นรายละเอียดของแต่ละโบรกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มาสอนวิธีการ นับ pip นับ point ของ โบรกเกอร์ Exness มาจากเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ